มันก็จะไม่มารบกวนที่บ้านของสามีภรรยาอีก
เพื่อนลงบนปล่องนะเราจะทำคลิป
อันดับ
อย่าไปแยกนะ
อันดับเก้าดี
จิบแยกแล้วก็ไหนก็จะได้ขึ้นมาปล่อง
อันดับเก้าตุ๊กตา อันดับเก้าตุ๊กตามิสนีแลนด์
ของ เอาหัว
อันดับเก้าตุ๊กตามิสนีแลนด์ ตุ๊กตามิสนีแลนด์เหล่านี้เป็นตุ๊กตาเป็น เป็นตุ๊กตาจำนวนมากของมิสนีแลนด์ อันแรกเป็นเจ้าหญิง อันแรกเป็นมิกกี้เมาส์ อันแรกนั้น
ว่าว่า
อันแรกหมีพูห์ อันแรกสิง
ทำไมฉันตกแล้วฉันจะขึ้นไปได้ไงอ่ะอุ้ยอุ้ย
อันแรกสติ๊ก ส่วนอันแรกนั่นก็คือ ส่วนอันทั้งหมดเลย
ลงมาเห็น
ติทันครับอุติพันธ์เลย
ตุ๊กตาจำนวนมากเป็นตุ๊กตาจำนวนมิสนีแลนด์ตัวนี้
เหมือนน้อยว่ามาแหกโกนก็ได้
มัน ตุ๊กตาจำนวนมิสนีแลนด์ มันมี
ติดลงมาค่ะเดี๋ยวลงเถอะ
ส่วน ส่วนมีผู้ชายเหล่านี้
ลงมา
ชอบ
เต้นแหละเต้นแหละ
ชอบตุ๊กตามิสนีแลนด์หล่อมาก
เต้นแหละเต้นแหละให้
ส่วน
คือมาเตียนเหรอ
หันน่ะ
ส่วนเขาก็
เต้นแหละให้หันน่ะ
ปั่นวนปั่นวนปั่นวน
ส่วนเขาก็ตั้งกล้องวงจรปิดว่าเกิดอะไรขึ้น
ลงมาแล้วเน่เน่เน่เตียนเลยเหรอ
เออเต้นแหละเต้นแหละ
ตุ๊กตา
เฮ้ยมิชา
ส่วนตุ๊กตามิกกี้เมาส์มันก็
เออลงมาเลย เต้นแหละ
มันก็ขยับแขน
โอ้โห
ตุ๊กตาเจ้าหญิง
ดาวแน่นอนดาวแน่นอน
ตุ๊กตาเจ้าหญิงมันก็
โอ้ เกือบ อยู่ไหน
ดาว
มันก็ทำเป็นว่าตกลง
โอเคเดี๋ยวกันช่วยให้กัดใจอยู่
ตกลงไปที่พื้น ส่วนตุ๊กตาสติ๊ก มันก็ทำหน้า
ค่ะ
ส่วนส่วนตุ๊กตาสติ๊กมันก็ทำหน้ายิ้มกว้างมาก
ส่งยาครับ
มันติ่มระยะนะ
มันก็ทำหน้ายิ้มกว้างมาก
เธอปะ
ปากของปากของตุ๊กตาสติ๊กตัวนี้
ติดมาแหละ
มันก็ยิ้มกว้างมาก
กัดตีเฮียนนาย อุ้ย
ยิ้มกว้าง
จัดการดูซะ
แบบนี้ ตุ๊กตามิสนีแลนด์ มันก็ทำเป็นว่า ทำเป็นว่าอยากเล่นด้วยคน
อี นี่ฮะ กล่องส้มเนี่ยมันไม่เคยเกิดมาได้แหละมันไม่กินเฮียนอ่ะ
ส่วนเขาก็ตกใจอย่างมาก เขา เขาก็นำ ส่วนเขาก็นำตุ๊กตามิสนีแลนด์เหล่านี้ ใส่ถุง ใส่ถุงเอาไว้ และนำ และนำมัน และนำมันตกลงไปที่อ่างน้ำปลา
เบอร์หนึ่งเนี่ยเนี่ยที่ไปเมื่อไกล
และนำตุ๊กตามิสนีแลนด์จำนวนมาก
เบอร์หนึ่งกับ
ไปฝังดินกับไว้ที่สวนของ
เป็น
ไอ้ตัวใจน่ะ
เขา
ที่ที่เป็นที่แข็งว่ะ
เออ
ขายแล้วเขาอ่ะ
มีคนมีคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจัน
ที่ฝังดินสวนของเขาตลอดไป
หาเฮียนก่อนนะ พี่หันยาโอเคเขากันให้เฮือนนั่นแหละ
อันดับสิบ The
เพื่อนเราขอยาหน่อย
The Actor
ขอยาแล้ว
อันดับสิบ อันดับสิบ ลิสต์งาน ออนีนา
เกี่ยวว่าขั้นแหละ
เก็บเถอะพันกว่า
อันดับสิบ ตุ๊กตาศพสวย
อย่างไม่หนีนั่งแต่ตายแล้ว
ตุ๊กตาศพสวย เป็นตุ๊กตาที่น่ากลัวมาก
ยังเลยยังเลย
ตุ๊กตาศพสวยเป็นตุ๊กตา
ไอ้ก็ไอ้กับมุ่นเนี่ย ปวดกวางกับหู้กับหมอเรียนน่ะกูว่างแน่ว่าจะมาปวดกวางเขาอย่าง
เป็น เป็นตุ๊กตาความงาม คำเฉลยและเป็นตุ๊กตาความงาม และและรักสวยรักงามมาก และมีคนและมีคนสวยคนนั้นชื่อว่าป้าเอ ชื่อว่า
เฮ้ยคนนุ่มอ่ะ
ชื่อว่าเอล่า เอล่า
โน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 
ชื่อว่าเอล่า เอล่าเปิดเธอ เธอก็รักตุ๊กตา
ตามมาตามมาไม่เห็นแล้วไง
ตุ๊กตารักสวยรักงามมาก
ป่าแล้ว
ตุ๊กตารักสวยนัก
ดูสิมันมีเป่าสามจ้ะ
ส่วนตุ๊กตา รักงาม ส่วนตุ๊กตารักสวยรักงาม ตุ๊กตา ตุ๊กตาสวยตัวนี้ มันเป็นของของเธอ ตุ๊กตาตัวนี้ไม่ให้ใคร
ดาว
ส่วนตุ๊กตาของเธอ
ไอสิบไอสิบ
ก็ไม่ให้ใครอีกต่อไป
นี่หัวได้แล้ว
ส่วนใครที่มาชนเธอ เธอก็จะโกรธอย่างมาก
อุ้ยเป่าสามเป่าสามอยู่ตะขาบอยู่ตะขาบอยู่ตะขาบ
ส่วนเขาก็ ส่วน
อยู่ตั้งนั้นแทบ
ส่วนเธอก็หลับ ก็หลับให้ได้ยินเสียง
ดาว
ได้ยินเสียงสะอึกร้อง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงร้องไห้
จิบเลยเป่าสามแล้วนะ
มาจากตุ๊กตาสุดสวย ส่วนเธอก็ได้ยินเสียงว่า
ดาวมาก่อน
มา ส่วนเธอก็ได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้ มาจากตุ๊กตา ตุ๊กตาสุดสวย
โอ้ยจิบขายสองฟราว
ตุ๊กตาสุดสวย มันก็
กระสุนจะมีอยู่
เธอก็เห็นตุ๊กตา
มีสามกระสุนเอเค
เธอก็แอบ แอบดู
อะไรอะไรที่ไปเมื่อไกลหันเหมือนอี
เธอก็ใช้เธอก็ไม่อยากนอน
กระสุนหนอ
ไหน
เธอก็
เออ
เธอก็รอ รอให้ตุ๊กตาร้องไห้ก่อน
อาจารย์อยาก
ส่วนตุ๊กตาตัวนี้
อยากสุนต่อ ไปจน
มันก็ มันก็เอาวิ
ที่ไปเกาะนะ
ส่วนตุ๊กตาตัวนี้ มันก็เอา
โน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  แตกแตกแล้วแตกแล้ว
ส่วนตุ๊กตาตัวนี้
แตกแล้วอ่ะ
อุ้ยต้องขับต้องขับ
แตกแล้ว
ส่วนตุ๊กตา
กินเฮ็ดกัน
เธอก็เห็นตุ๊กตาตัวนี้ หยิบนั่นก็ ส่วนเธอก็เห็นตุ๊กตา
กระสุนเอฟเคถูกนำ
ส่วนเธอก็เห็นตุ๊กตาสดสวยตัวนี้ ก็ถือนั่นก็ ก็ถือกาวมา และเอาราดบนกระจายไว้ ตุ๊กตาตัว ตุ๊กตาตัวนี้มันก็ ตุ๊กตา ตุ๊กตางามของเธอ ก็
เขาเคยอยู่เจ็บ
ก็นั่งเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิม และมันแถมและแถมมันร้องไห้อีกด้วย
อยู่ต้องข้างอยู่ต้องข้าง
แล้วก็รู้ใจแล้ว
ไหนอ่ะ
ใจของเธอก็ ก็เป็นต่อความดีของเธอ
ไหนอ่ะ
เธอก็นำตุ๊กตาตัวนี้
แตกแล้ว
เธอก็นำตุ๊กตาของ เธอก็นำตุ๊กตางามของเธอ ตุ๊กตางามของเธอ เอาไว้ให้กับคน คนที่อาย เอาไว้ให้กับคุณ เอาไว้ให้กับแม่ชี แม่ชีเป็นรองของ เอาไว้ให้กับแม่ชี เอาไว้ให้กับแม่ชี ส่วนแม่ชีตัวนี้ เอาตุ๊กตา เอาตุ๊กตางามตัวนี้ ไว้ให้กับ เอาตุ๊กตางามตัวนี้ เอาไว้ให้กับกระจก เอาไว้ให้กับในกล่อง ในกล่องกระจก และและจะไม่มีตุ๊กตา แล้วและความดีของเธอกลับมาดีแล้ว และเธอ และเธอก็ไม่เห็น และเธอก็จะไม่เห็นตุ๊กตา ตุ๊กตารักสวยรักงามอีกต่อไป